พระตะบอง เสียมเรียบ ศรีโสภณ รอยสยาม และสามจังหวัดในกัมพูชา
បានដំបងបណ្ដូលចិនអើ
พระตะบองในปัจจุบัน คนกัมพูชาออกเสียงว่า บัดดำบอง ชื่อเมืองที่มีมาจากเรื่องเพลง หรือเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวกัมพูชา กล่าวถึงชายคนหนึ่งที่หุงหาอาหารให้กับไพร่พล ซึ่งมาจัดงานพระเมรุของอดีตกษัตริย์องค์หนึ่ง ชายคนนี้ได้ใช้ไม้งิ้วคนหม้อข้าว ยางไม้ทำให้ข้าวในหม้อเป็นสีดำ เขาก็กินข้าวในหม้อนั้นจนหมดด้วยความหิว แล้วพบว่ามีกำลังมากมายจนเพื่อนๆยกให้เป็นผู้นำ เขาไปตัดไม้พายุมาทำตะบองเป็นอาวุธ เวลาผ่านไป เขารวบรวมผู้คนไปตีเมืองพระนคร และขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองมีพระนามว่าตาดอมบองกระยูง บางตำราเรียกว่าพระยาโคตบอง ต่อมามีคนยกทัพมาแย่งชิงราชสมบัติ ระหว่างการรบเขาได้ขว้างตะบองหายไป จากนั้นเขาก็สละราชสมบัติ แล้วไปครองเมืองในบริเวณที่ตะบองหายไป ซึ่งก็คือบัดดำบอง หรือพระตะบองในปัจจุบันนั่นเอง ย้อนกลับไปในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หลักฐานหลายชิ้นชี้ว่าพระตะบองเป็นแหล่งเสบียงกลังและแหล่งสินค้าส่งออกชั้นดีที่สำคัญยิ่งต่อราชสำนักสยาม จดหมายเหตุสมัยรัชกาลที่สามฉบับหนึ่งระบุว่า มูลค่าของกระวานสินค้าหลักของพระตะบองที่ส่งออกไปกรุงเทพสูงกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าส่วยที่ส่งออกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ทั้งยังมีบันทึกของคนฝรั่งเศสในยุคใกล้ๆกันที่กล่าวถึงความมั่นคงของพระตะบองไว้ว่าพระตะบองเพียงแห่งเดียวการเคลื่อนไหวทางการค้าเป็นไปอย่างเข้มข้น ซึ่งอาจคิดเป็นมูลค่าได้ถึง สามล้านฟรัง บริเวณที่ทำการเพาะปลูกก็ใหญ่กว้างไพศาล นาข้าวกว้างสุดสายตา ปริมาณผลผลิตซึ่งส่งออกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ตัน ซึ่งถ้าพิจารณาให้ดี แรงจูงใจในการขยายอำนาจของสยามมาสู่พระตะบอง นอกจากจะเป็นการขยายอำนาจแบบโบราณแล้ว เหตุผลทางการค้าก็น่าจะมีอิทธิพลอยู่ไม่น้อย ส่วนพระตะบองในฐานะฐานทัพนั้น หลักฐานตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีลงมา ยืนยันว่าที่นี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับรุกและรับในการรักษาอิทธิพลของสยามในกัมพูชา ด้วยกรุงอุด้งมีชัย เมืองหลวงที่สยามสถาปนาให้กษัตริย์กัมพูชาปกครองภายใต้อิทธิพลของสยามนั้น อยู่ห่างจากพระตะบองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไม่มากนัก ที่สำคัญคือ สยามมีอิทธิพลเหนือพระตะบองถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี โดยการส่งเจ้าเมืองเชื้อสายเขมร ตระกูลอภัยวงศ์มาปกครองถึง หก คน ประวัติศาสตร์ไทยมักกล่าวถึงช่วงวิกฤตที่ทำให้สยามต้องยอมยกพระตะบองให้ฝรั่งเศสช่วงต้นปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพื่อแลกกับการถอนทหารออกจากตราด จันทบุรี และด่านซ้าย จนเป็นที่มาของความรู้สึกเสียดินแดน และมักกล่าวถึงพระยาคทาธร ชุ่ม เจ้าเมืองคนสุดท้ายในแง่ดีเสมอ ทว่าก็ปรากฏข้อมูลอีกด้านหนึ่ง อาทิ บันทึกราชการเมืองพระตะบอง ซึ่งกรมหลวงดำรงราชานุภาพทรงประเมินสถานการณ์เมืองพระตะบองร่วมกับเอ็ดเวิร์ด สโตเบิล ที่ปรึกษาชาวอเมริกัน บนฐานข้อมูลของหลวงศรีสหเทพ ที่ได้จากการตรวจตาของเมืองพระตะบอง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด หรือ สิบเอ็ด ปีก่อนสยามยกพระตะบองให้ฝรั่งเศส บันทึกนี้ชี้อย่างชัดเจนว่า รัฐบาลสยามคาดเดาถึงการเสียพระตะบองให้กับฝรั่งเศสไว้ล่วงหน้า และการปกครองของพญาคทาธร ชุ่มก็มีปัญหากับราชสำนักที่กรุงเทพไม่น้อย โดยในบันทึกประเมินว่าการอพยพของคนกัมพูชาเข้าสู่พระตะบองยังมีอยู่ เพราะชาวกัมพูชารู้ดีว่าฝรั่งเศสในอินโดจีนได้ปกครองเขมรอย่างไร และต้องเสียภาษีอากรเท่าใด ทว่าในพระตะบองฝรั่งเศสคุ้มครองคนที่อยู่ในบังคับ คนในบังคับของฝรั่งเศสทำผิดไม่ต้องขึ้นศาลสยาม ทำให้เกิดปัญหาหากสยามจะปรับปรุงการบริหารราชการให้ดีขึ้นก็ยาก ด้วยติดที่อำนาจและผลประโยชน์อยู่ในมือผู้ว่าราชการเมือง เมื่อฝรั่งเศสแทรกแซง ราษฎรจึงเกิดความนิยมด้วยประสงค์จะหลีกหนีความกดขี่ เดือดร้อนของวิธีการปกครองแบบเก่า เจ้าเมืองพระตะบองจึงเป็นเครื่องกีดขวางไม่ให้สำเร็จได้ดังความประสงค์ของรัฐบาล บันทึกนี้ยังคงทำให้เราทราบว่าในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม สยามพยายามปรับปรุงระบบการปกครองหัวเมือง พระตะบองก็คือเป้าหมายหนึ่ง ที่นี่ถูกเปลี่ยนเป็นมณฑลบูรพาทางกรุงเทพมหานคร ได้จัดส่งข้าหลวงเทศาภิบาลมายังพระตะบอง ทว่าก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แม้สุดท้ายจะแก้ปัญหาด้วยการตั้งพญาคทาธรควบตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาลด้วย ก็ไม่ได้ผล เนื่องจากเจ้าเมืองยังรักษาอำนาจเช่นเจ้าประเทศราชอยู่ ผลจากสถานการณ์นี้ทำให้กรุงเทพเฉยเมยกับการคุกคามของฝรั่งเศสในพระตะบอง จะเห็นได้ว่า ต่อมาพระยาคทาธรได้มีโทรเลขถึงกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ว่า มีปัญหากับฝรั่งเศสหนักหน่วง แต่ไม่มีกระแสพระราชดำริจากรัชกาลที่ห้า ดูเหมือนไม่โปรดเกล้าเป็นข้าใต้ฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าเวลานี้ก็เป็นที่ทรมานโดยอดกลั้น เจ็บแสบ จะขาดใจตาย อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระยาคทาธรมีหนังสือกราบบังคมทูลขอลาออกจากตำแหน่งราชการ ทว่ารัชกาลที่ห้าไม่ทรงอนุญาต แต่ให้ลาพักหนึ่งเดือนแทน ต่อมาพระยาคทาธรเสนอให้เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาเก็บรายได้ทั้งหมด แล้วตัวท่านขอรับเงินปีจากรัฐบาลปีละสี่แสนบาทแทน ทว่าก็ไม่มีคำตอบจากกรุงเทพ ในที่สุดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เมื่อสยามยกพระตะบองให้กับฝรั่งเศส กิจกรรมสุดท้ายของพระยาคทาธรที่ได้เล่าตรงกันคือ นำภรรยา บุตร และทรัพย์สมบัติเพชรทองกว่า หนึ่งร้อยเกวียน เข้าเมืองสยาม มีเกวียนโค เกวียนควาย และม้า ช้างนับร้อย ราษฎรประชาชนบางคน ซึ่งโง่เขลาไปตามเจ้าจำนวนมาก ท่านเจ้าไม่ได้ทำนุบำรุงคนเหล่านั้นเลย คนเหล่านั้นต้องตกยากแสนเข็ญ จึงกลับคืนมายังเมือง ส่วนท่านเจ้าเมื่อกลับมาถึงปราจีนบุรี สัญญาว่าด้วยการส่วนตัวพระยาคทาธรธรณินทร์ทำณกรุงเทพวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม รศ. หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระหว่างรัฐบาลสยามกับฝรั่งเศสระบุว่า ฝ่ายรัฐบาลฝรั่งเศสจะได้จ่ายเงินประจำปีให้แก่พระยาคทาธรธรณินทร์จนตลอดชีวิต เป็นเงินปีละ หกหมื่น เหรียญหรือแสนบาท ไม่เลือกว่าพระยาคทาธรณินทร์จะไปอยู่แห่งใด โตชยังระบุอีกว่าตระกูลอภัยวงศ์เป็นเขมรบริสุทธิ์ พูดเขมรได้ เขียนภาษาเขมรได้ เจ้าฟ้าแบน ต้นตระกูลอภัยวงศ์เกิดในเมืองเตรียง หรือปัจจุบันคือจังหวัดตาแก้ว สมาชิกของตระกูลนี้บางคนยังอาศัยอยู่ในพระตะบอง แต่ไม่ใช้นามสกุลอภัยวงศ์ เพราะกลัวมีผลกระทบทางการเมือง จากการที่คนเขมรมองว่าเจ้าฟ้าแบนนั้นเป็นคนทรยศ สยามกลับมาปกครองพระตะบองอีกครั้ง หลังสงครามอินโดจีน ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยรัฐบาลสยามส่งพันตรีควงอภัยวงศ์ บุตรเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่ม เดินทางมารับมอบอำนาจปกครองจากฝรั่งเศสที่พระตะบองในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันส สี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งในทางการเมืองมีนัยยะสูงมาก เห็นได้จากที่นายควงอภัยวงศ์กล่าวกับจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีขณะนั้นก่อนเดินทางว่า เมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว ท่านบิดากระผมได้เป็นผู้อัญเชิญธงไทยกลับสู่ประเทศไทยด้วยอาการอันนองน้ำตา และในวาระนี้กระผมผู้เป็นบุตรได้มีโอกาสอัญเชิญธงไทยกลับมาสู่แผ่นดินที่เดิม ซึ่งกระผมรู้สึกว่านอกจากจะเป็นการสนองพระเกียรติประเทศชาติและรัฐบาลแล้ว ยังเป็นการสนองความปรารถนาอันแรงกล้าของท่านบิดาอีกด้วย ซึ่งถ้าสืบค้นให้ดี จะพบว่าในสมัยที่นายควงเดินทางออกจากพระตะบอง เขามีอายุเพียงสี่ขวบเท่านั้น ยากที่จะรู้ความและซึมซับสิ่งที่เขากล่าวถึงบิดาในภายหลังได้ เมื่อสยามกลับมาครองพระตะบอง ก็เริ่มดำเนินการเปลี่ยนชื่อในอำเภอบางแห่ง ให้เป็นชื่อนายทหารที่มีบทบาทในสงครามอินโดจีน เช่น อำเภอสังแกเปลี่ยนเป็นอำเภอพรหมโยธี อำเภอระสือเปลี่ยนเป็นอำเภออทึกเทวเดช อำเภอตึกโชเปลี่ยนเป็นอำเภอสินธุสงครามชัย ส่วนอำเภอพระตะบอง มงคลบุรี ศรีโสภณและไพลิน คงไว้ตามเดิม ทั้งนี้กรมศิลปากรยังออกแบบตราประจำจังหวัดให้เป็นรูปพระยาโคตรตะบอง ยกตะบองในท่าเตรียมขว้าง มีลายกนกประกอบในวงกลม นอกจากนี้ยังมีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้นายชวลิตอภัยวงศ์เป็นสสคนแรก ก่อนจะมีการเลือกตั้งอีกครั้ง หลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยคราวนี้ได้นายสวัสดิ์อภัยวงศ์เป็นสสเขตหนึ่ง พระพิเศษพาณิชย์เป็นสสเขตสอง จะพบว่าหนึ่งในสสจะมาจากตระกูลอภัยวงศ์เสมอ ทั้งหมดถือเป็นกิจกรรมของสยามครั้งท้ายๆ ก่อนจะคืนจังหวัดนี้ให้กับฝรั่งเศส ตามอนุสัญญากรุงวอชิงตัน ดีซี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งฝ่ายไทยลงนามโดยพระองค์เจ้าวรรณไวทยากร และนายควงอภัยวงศ์สสเอง ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สัญลักษณ์ของเมืองยังเป็นตาบอมบองกระยูง เพียงแต่ท่านปรากฏเป็นรูปปั้น ที่วงเวียนถนนสายหลักทางทิศตะวันออกของเมือง รูปปั้นนี้สูงเท่าตึกสี่ชั้น ช่างปั้นปั้นให้ท่านมีใบหน้าเคร่งขรึม นั่งคุกเข่าถือพาน อัญเชิญตะบองหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทุกวันนี้ตาดอมบองกระยูงยังมีสถานะไม่ต่างกับเทพารักษ์ประจำเมือง เพราะมีคนมาจุดธูปบนบานศาลกล่าวอยู่เป็นระยะ ส่วนร่องรอยสยามที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองนั้น ปรากฏชัดเจนที่ริมแม่น้ำสังแก ฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นเขตเมืองเก่า โดยเฉพาะที่ศาลากลางจังหวัดพระตะบอง ซึ่งพระยากทาธร เจ้าเมืองพระตะบอง ว่าจ้างนายช่างอิตาลี สร้างเป็นแบบสถาปัตยกรรม บาโรก ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้งาน และยังมีการพบหนังสือคำสั่งตาเบี้ยวรรณกรรมซึ่งแต่งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลังพระตะบองตกเป็นของฝรั่งเศสหนึ่งปี และพิมพ์ถึง หนึ่งหมื่น เล่ม กล่าวถึงเรื่องราวของตาเมียผู้เห็นเหตุการณ์ในพระตะบองตั้งแต่ยุคสงคราม ระหว่างสยาม ยวนจนถึงยุคที่กัมพูชา ตกอยู่ใต้อำนาจฝรั่งเศส โดยตาเมียมองฝรั่งเศสในแง่ดี และกล่าวถึงการได้พระตะบอง เสียมเรียบ ศรีโสภณไว้ว่า ถ้าไม่มีฝรั่งเศสเช่นนี้แล้ว เราน่าจะเอาเขตทั้งนั้นขึ้นมารวมในเมืองเขมรไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม นักวรรณคดีกัมพูชายุคหลัง ก็ระบุว่าหนังสือเล่มนี้แต่งขึ้นเพื่อรับใช้ระบอบอาณานิคม และรับรองความชอบธรรมของฝรั่งเศสในการเข้าปกครองกัมพูชา